ที่ 14 ตอนบ่าย 2 พบโดรน 94 ลำในพื้นที่แนวชายแดน 5 พื้นที่นะ 5 จังหวัดเนาะศูนย์ปฏิบัติกองทัพภาค2ขอแถลงการตามแนวชายแดนกัมพูชาประจำวันที่ 14 สิงหาคมนะเวลาบ่าย 2 โดยละเอียดมีดังนี้สถานการณ์โดยรวมเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบ อากาศยานไร้คนขับโดรน ในพื้นที่ตอนในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีและก็ นครราชสีมาในจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 94 ลำและในพื้นที่ตามแนวชายแดน 5 พื้นที่ จำนวน 25-30 ลำบินเข้ามาในเขตประชาธิปไตยของไทยและตรวจพบ ความเคลื่อนไหวทหารกัมพูชาพยายามเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงบริเวณสถานปฏิบัติการของเราและพยายามจะข้ามลวดหนามเข้ามาฝ่ายเราได้ดำเนินการปฏิบัติปะทะทหารกัมพูชา ได้ถอยออกไปจากพื้นที่ปัจจุบันไม่มีการปะทะพัน ฝ่ายเรายังคงมีการตึงกำลังสถานปฏิบัติในเขตประชาธิปไตยของไทย มีการเตรียมพร้อมและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงของการประชุม GBC ที่ผ่านมาการทำพื้นที่ให้ปลอดภัยจัดชุด ลาย ล้างวัตถุ ระเบิดหรือชุด EOD เข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อทำลายวัตถุระเบิดที่ตกค้างโดยได้ตรวจสอบ แล้ว269 พื้นที่รอการตรวจสอบอีก 43 พื้นที่และอยู่ระหว่างดำเนินการรอทำลายอีก 9 พื้นที่โดยเน้นย้ำ ประชาชนหากพบวัตถุต้องสงสัยให้รีบดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทันทีเพื่อทำการเข้าตรวจสอบต่อไป ด้านงานกิจกรรมพลเรือน การประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนกองทัพภาค2โดย กองกำลังสุนารี ได้จัดชุดปฏิบัติด้านกิจการพลเรือนกองกำลังสุนารีที่216ถึง222จำนวน7ชุดลงพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะราชธานีซึ่ง ประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจกับประชาชนป้องกันการเกิดความเข้าใจผิดความตื่นตระหนกจากกระแสข่าวปลอมเฟคนิวที่อ้างว่าจะมีการ ปะทะรอบสองโดยเฉพาะกลุ่มประชาชนที่ได้อพยพเข้ามาในพื้นที่ เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องพร้อมขอให้ประชาชนติดตามข่าวจากสารหน่วยของรัฐกองทัพภาค2การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์จากการสำรวจความเสียหายในพื้นที่4จังหวัดพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบกระเทือนทั้งสิ้น256หลังคาเรือนความเสียหายอย่างเล็กน้อยอีกจำนวน185หลังคาเรือนความเสียหายมาก จำนวนมาก29หลังคาเรือนความเสียหายทั้งหลัง เกินร้อยละ70จำนวน42หลังคาเรือนปัจจุบันจังหวัดได้รวบรวมข้อมูลความเสียหายและวางแผนให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยบางส่วนได้เข้าดำเนินการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณ หลายภาคส่วนอาทิงบกลางเพื่อบรรเทา สาธารณภัยนะคะจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัด สภากาชาดไทยและกรมปกป้องและบรรเทาสถานการณ์จังหวัดรวมถึงสนับสนุนกำลังพลจากหน่วยทหารในพื้นที่เพื่อเร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างเต็มที่การดำเนินงานด้านจิตอาสาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญซึ่งตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นำแจกดอกไม้นะฮะนำแจกันดอกไม้กระเช้า สิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไม่สงบตามแนวหน้าชายแดนกัมพูชาจำนวน4นายนะฮะณโรงพยาบาลวิรัตโยธินเมืองสุรินทร์เนาะและอีก4นายนะประชาชนจิตอาสาตำบลรวมทั้งสิ้น15นายรวมการก่อสร้างและไม่มีการสร้างต่อเติมเพิ่มขนาดบ้านออกไปจำนวนห้อง พร้อมขุดด้านหน้าเพื่อให้บ้านมีความกว้างมากยิ่งขึ้นกองทัพภาค2ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนติดต่อข้อมูลข่าวสารจากช่องทางเป็นทางการเท่านั้น เช่น ที่กองทัพภาค2เพจกองทัพภาค2หรือเพจประชาสัมพันธ์ของแต่ละจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงต่อสถานการณ์พื้นที่และสามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องและทัน เวลานะคะพี่น้องขาอันนี้ก็เป็นข่าวของวันนี้เนาะ จริงอยู่ว่าพบโดมนะคะแล้วก็เห็นเขาเข้ามาแต่ก็ผลักดันให้ออกไปเนาะก็ยังไม่ถึงกับรุนแรงแล้วก็พูดถึงการ บำบัดเขาเรียกว่านะคะช่วยเหลือแก้ไขซ่อมบ้านนะในส่วนที่ทหารภายในที่สงบนะคะก็มีบ้านที่พังเยอะก็เยอะหน่อยเนาะก็มีงบประมาณหลายทางแต่เอ๊ะยังไม่เห็นงบประมาณรัฐบาลนะคะหรือว่าไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะ กองอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะเพราะบอกว่าจังหวัดเราเป็นร้อยล้านน่ะ อ้าวก็อย่าไปกินหลายเด้อคนทางในก็ได้ปล่อยมาให้ถึงข้างนอกแดนะประชาชนกำลังเดือดร้อน บ้านก็เนาะ แล้วช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ทำงานทำการนี้เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากประชาชนนะคะเกิดขึ้นจาก ประเทศและประเทศผู้นำและผู้นำนะคะประเทศไทยเราก็ถือว่า เขาเรียกว่าใส่ใจประชาชนทุกชีวิตมีคุณค่าที่เราเห็นก็ภาคภูมิใจนะคะผู้เสียไปก็เนาะสดุดีนะคะแล้วก็สมนาคุณตาม เขาเรียกว่าอะไร พอเหมาะนะคะเนาะสมเกียรติสมศักดิ์ศรีต้องบอกอย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบคนของประเทศเขาก็โอ้ยนะคะ จะใช้คำว่าเนาะขอโทษขออภัยนะคะทหารก็คือวีรบุรุษของแต่ละประเทศแต่ทหารในเขมรก็เปรียบเหมือนหมาอยู่ข้างทางนะคะพี่น้องขาพอตุยไปแล้วเขาไม่เก็บเอาไปเนาะปล่อยให้แล้งให้กากินปล่อยให้ ญาติพี่น้องมาเลาะหานะปล่อยให้แค่ขุดหลุมแล้วขนลงนะไม่มีแม้กระทั่งภูมิบำเหน็จไม่มีกระทั่ง มาดูแลครอบครัว ไปถึง ข้างหลังนะคะเปรียบเทียบเท่าเราไม่ได้ก็สาธุก็อย่าให้เกิดขึ้นอีกเลยเนาะจบก็จบเถอะนะขาขาดเนี่ยแค่นี้เราก็ทรมานหัวใจแล้วบอกตรงๆนะ นะ ขอให้จบให้สิ้นกันสักที อย่าได้มาจองเวรจองกรรมและกันเลยนะคะแต่ว่าที่มองภาพแบบนี้เราก็ไว้ใจไม่ได้โดยเด็ดขาดนะไว้ใจโดยไม่ได้นะ9พื้นที่ที่เห็น โดมนะคะแบบไม่มีผู้ขับเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้ยกมาแบบนั้นป่ะ นะระมัดระวังเด้อพี่น้องขาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวชายแดนปกป้องนะคะทหารไทยเนาะทุกหมู่เรานะคะที่ยืนสแตนบายเนาะพร้อมรบปกป้องประเทศชาติณที่นั้นให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะสาธุพี่น้องเอ๋ยเนาะสรุปข่าวจาก กองทัพภาค2นะเพจกองทัพภาค2